อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านกลับมาพบกับผักไม่เคยคิด หรือว่าพริกไม่เคยขัดนั่นเองนะครับ ที่โชว์รูม Perfect Qualified Used Car หรือว่า Perfect รถมือสองกรุงเทพวันนี้ผมมีรถ Honda City ครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย cc ตัว เอส วี ก็คือรองท็อปเลย สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นรถปี สิบเจ็ด เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเท่านั้น ขออภัยนะ คันนี้ปี สิบแปด นะ เพื่อความชัวร์ผมขออนุญาตเปิดดูหน่อย ปี สิบแปด ครับ ดูตามเพจเรียบร้อย หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สิบแปด ครับ คำว่า เอส วี รองท็อปมาก็คือไฟด้านหน้าแล้ว เป็นแบบครีบฉลามมี daylight นะครับ กระจังสวยงาม แม็ก two-tone ยางที่ใส่มาเป็นปี ยี่สิบ ก็ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ อีกประมาณสัก สองหมื่น โลได้ มาเปิดดูด้านในครับ ก็จะเป็นภายในดำทั้งหมด เป็นเบาะผ้านะครับ แผ่นเพจสีเขียว Honda จะอยู่บริเวณนี้ นะครับ แล้วก็ดูไปถึงซอกประตูด้านหน้า น็อตหัวแก้มต่างๆ อยู่ในตำแหน่งเดิม สวยงามจริงๆ เปิดตอนที่สองดูต่อเลยครับ เป็นสีดำทั้งหมดครับ แต่ช่อง ยู เอส บี Power Outlet มาให้สองช่องด้านล่าง นะครับ เป็นรถ City รถขนาดเล็ก แต่ก็มี เขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้พอสมควร มาถึงด้านหลังกันบ้างครับ คำว่า เอส วี เนี่ยมันก็จะพ่วงมากับหน้าจอนะครับ หน้าจอมันก็จะรวมไปถึงกล้องถอย ก็อยู่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ใต้โลโก้ Honda อ่า นี่ตรงนี้เลย ถัดมาด้านฝาของตัวรถครับ <laughs> นี่ด้านฝา เหมือนด้านซ้ายเป๊ะครับ อยากให้ดูอยากให้เห็นครับ พวก ช่องของประตูครับ ช่องของหัวน็อตต่างๆ อยู่ในตำแหน่งเดิม สวย เนียนกริบ เพราะว่าคันนี้เราแค่ล้างนะ แต่ยังไม่ได้ขัด แล้วก็ไมล์แค่แสนสามเองอะดู พวงมาลัยครับ จะเป็น multifunction ซ้ายขวามี cruise control ด้านหลังพวงมาลัยก็มีตัวระบบเกียร์ paddle shift นะครับ บวกลบได้ Air Auto หน้าจอครบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เอช ดี เอ็ม ไอ รวมไปถึง Apple CarPlay ต่างๆ ในเกรดของ Honda เนี่ย City เขาให้มาแบบจัดเต็มจริงๆ มาดูที่ห้องเครื่องกันบ้าง ห้องเครื่องครับ บรรจุเครื่องยนต์ขนาด พันห้าร้อย cc เอาไว้ เป็น iVTEC ตัวนี้ถ้าขับช้าก็ประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าจังหวะเร่งแซงก็บอกเลยว่าแรงแน่นอนนะครับ VTEC เปิดแล้วโลกเปลี่ยน น็อตฝากระโปรงถือว่าสวยครับ บริเวณน็อตแก้มต่างๆครับคานหน้า โอเคสวยมากหม้อน้ำเดิม แบตเตอรี่พร้อมใช้ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าเล่นมากตอนนี้เพราะว่า Perfect Car ของเรา ย้ำหน่อย ลูกค้าที่สนใจรถออนไลน์ตอนนี้ คันนี้เป็น City หนึ่งจุดห้า เอช วี ปี สิบแปด ราคา ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ให้สำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อเป็นเงินสด หรือถ้าใครจะไฟแนนซ์ครับ จอง ห้าพัน บาท เราให้อีก ห้าหมื่น คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นเอง ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นเอง แล้วผมฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับ ฝากไว้ด้วยกับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอช วี ปี สิบแปด ผ่อน แปดพัน เท่านั้น และเจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เพราะตรงนี้เสียงเริ่มดังนะ